เปิดหน้าร้อยหกสิบสองแล้วเนาะเราไปเริ่มกันเลย เด็กๆจะเห็นแผนภูมิรูปภาพนี้เออ แผนภูมิรูปภาพอ่ะถูกต้องแล้วแผนภูมิรูปภาพนี้นะคะเขาจะบอกแสดงจำนวนที่เขาขายส้มโอในแต่ละวันใช่ไหมคะเขากำหนดส้มโอหนึ่งผล แทนส้มโอห้าผลเพราะฉะนั้นส้มโอหนึ่งผลเนี่ยจะเท่ากับห้าผลใช่ไหมเรามาดูนะคะว่าตั้งแต่วันอาทิตย์จนถึงวันเสาร์วันไหนว่าวันในแต่ละวันเนี่ยเขาขายส้มโอได้กี่ผลนะคะ เด็กๆดูตรงที่เขาแทนด้วยนะเขาบอกว่ากำหนดให้ส้มโอหนึ่งผลเนี่ยหนึ่งเท่ากับห้าเพราะฉะนั้นหนึ่งลูกก็จะเท่ากับห้าผลที่เขาแทนให้เราดูในจอนี้นะคะอ่ะดูวันอาทิตย์เขาขายส้มโอได้กี่ผลเนี่ยมีส้มโออยู่สามผล แล้วเขาขายได้กี่ผลคะถ้าแทนส้มโอ อ่าหนึ่งลูกเนี่ยหนึ่งผลเนี่ยเป็นห้าผลเขาจะขายได้ทั้งหมดไหนแป๊บนึงนะขอ stop share แป๊บ ใครจะตอบยกมือ อ่ะพุทธน้องพุทธใช่ไหมอ่าเปิดไมค์เลยค่ะบอกเพื่อนๆ
สิบห้าครับ
ถูกต้องวันอาทิตย์เขาจะขายส้มโอได้สิบห้าผลนะคะพอเขาแทนให้ส้มโอหนึ่งผลเท่ากับห้าผลไงกำหนดให้หนึ่งลูกเนี่ยเท่ากับหนึ่งอ่ะเท่ากับห้านะคะเพราะฉะนั้นเรานับเนี่ยเรานับแบบนี้นะวันอาทิตย์ก็ห้าสิบสิบห้านี่คือวันอาทิตย์สิบห้าผล วันจันทร์อ่ะเด็กๆขาเด็กๆเขียนไว้เลยเขียนข้างๆอะค่ะลูก เด็กๆเขียนเขียนไว้ข้างๆเลยว่าส้มโอเนี่ยมันสิบห้าผลนะคะ เห็นที่ครูเมย์เขียนไหม เห็นที่ครูเมย์เขียนไหมลูก ถ้าเห็นถ้าเห็นโอเคให้หน่อยค่ะที่ครูเมย์เขียนสิบห้าผลเห็นไหม เห็นไหมเอ่ย โอเคขอบคุณค่ะแล้ววันจันทร์วันจันทร์กี่ผลดูนั้นเราก็นับห้า สิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้า วันจันทร์ วันจันทร์ก็ วันจันทร์ของเขาเขาขายยี่ยี่สิบห้าผลหนูก็เขียนยี่สิบห้าไปเลยค่ะ ยี่สิบห้าผลเหมือนคุณครูเลยเขียนลงไปในสะอาดแบบฝึกหัดของหนูเลยนะคะ ต่อไป วันอังคารนะคะวันอังคาร เรานับเลยนับพร้อมกับคุณครูเลยนะวันอังคารก็ห้า สิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าสามสิบ สามสิบห้าสี่สิบวันอังคารเขาขายได้สี่สิบผลเขียนลงไปเลยนะคะ อ่าต่อมาวันพุธขายได้กี่ผลเนี่ยนับเลยห้าสิบสิบห้ายี่สิบวันพุธได้ยี่สิบผลนะคะ นะ ไม่ได้ โอเคได้แล้ววันพุธได้เท่าไหร่นะวันพุธได้ยี่สิบนะคะลูก ต่อไปวันพฤหัสวันพฤหัสบดีขายได้ห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าวันพฤหัสขายได้ยี่สิบห้าผลเขียนไว้เลยเราจะได้รู้เดี๋ยวเรามานับแล้วเราลืมนะคะ ต่อไป วันศุกร์ นับพร้อมกันห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าสามสิบ วันศุกร์ขายได้สามสิบผลนะคะ อ่าแล้ววันเสาร์ขายได้น้อยที่สุดเลยใช่ไหม วันเสาร์ขายได้ สิบผลนะคะเห็นไหม เขียนหรือยังเขียนลงไปข้างหลังเลยเขียนตัวเลขลงไปจำนวนที่เขาขายได้ค่ะลูกอ่าน่ารักมากนะคะนี่ก็คือเขาก็จะบอกเราไว้ใช่ไหมว่าแต่ละวันเนี่ยขายได้เท่าไหร่นะคะลูกต่อไป อ่ะก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัด วันไหนที่เขาขายส้มโอได้ได้เยอะที่สุดคะ วันไหนที่เขาขายส้มโอได้เยอะที่สุดคะใครจะตอบ
วันอาทิตย์
วันอะไรลูก
วันอังคาร
ได้เลย
วันอังคารวัน
วันอังคาร วันอังคารค่ะ
วันอังคารครับ
ธนาคารขายได้กี่ผลคะลูก
สี่สิบ
สี่สิบผลค่ะ
สี่ สี่ ผล
ผลค่ะ
แล้ววันอะไรขายได้น้อยที่สุด
สี่สิบคุณครูครับหน้าไหนเหรอครับผมเข้ามาไม่ทัน
วันเสาร์ค่ะ
โอ้ยน่า ค่ะ
วันเสาร์ค่ะมีสิบผล
เสาร์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
วันเสาร์นะคะ โอเค
หน้าไหนครับคุณครูผมเข้าเพิ่งเข้ามา
เสาร์ ไม่พูดแทรกได้ไหมไม่พูดแทรกได้ไหมคะ วันวันเสาร์ขายได้กี่ผลคะลูก วันเสาร์ขายได้กี่
สิบผลค่ะ
ครับ
ผล ผลนะคะโอเคปิดไมค์ได้เลยขอบคุณค่ะ อ่ะต่อไปเรามาตอบคำถามนะคะ ต่อไปเรามาตอบคำถามกันหน้าร้อยหกสิบสองนะคะ ว่าเออเขาจะถามอะไรเราบ้างเขาก็จะถามเราว่าวันอะไรขายผลไม้ได้เยอะที่สุดน้อยที่สุดเราก็ดูจากที่เราเขียนไว้นะคะอ่ะเรามาตอบคำถามพร้อมกันเลยข้อหนึ่งเขาถามนักเรียนว่า วันใด ขายส้มโอได้มากที่สุด วันอะไรเอ่ย วันอังคารได้เท่าไหร่ชูนิ้วขึ้นมาชูนิ้วขึ้นมาวันอังคารขายได้สี่สิบผลนักเรียนเขียนวันอังคารลงไปเลยเก่งมากขอบคุณที่ขอบคุณทุกคนที่ตอบค่ะเขียนวันอังคารลงไปเลยค่ะ อ่า เปิดเจอหรือยังลูก หน้าหนึ่งร้อยหกสิบสองค่ะ ลูก อ่า โอเค หน้าร้อยหกสิบสองนะคะ ต่อไป วันใด ข้อสองนะ ข้อสอง วันใดขายส้มโอได้น้อยที่สุด ง่ายเหลือเกิน วันเสาร์ขายได้กี่ผลชูนิ้วขึ้นมา ชูนิ้วขึ้นมา ขายได้ สิบผลนะคะ วันเสาร์เออเราเขียนลงไปเลยนะคะ วิชานี้จะคล้ายๆกับคณิตศาสตร์ใช่ไหมเดี๋ยวนักเรียนก็จะได้เรียนกันแบบนี้นะคะลูกอ่า ต่อไปข้อที่สาม วันใด ขายส้มโอได้เท่ากันเออ ดูซิวันไหนที่ขายส้มโอได้เท่ากันน่ะจำนวนเท่ากันคุณเมย์เจอคำตอบแล้ว เราดูเราดูซิว่าวันไหนที่มันขายที่เขาขายส้มโอได้เท่ากันมีกี่วันมันจะมีสองวันนะ วันอะไร วันจันทร์กับวันพฤหัสบดี อ่ะเขียนลงไปเลยนะคะ ใครที่เขียนเสร็จแล้วเพื่อทำสัญลักษณ์ให้ครูรู้กดกดรูปปรบมือให้หน่อยใครที่เขียนเสร็จข้อสามแล้ว กดตรงปรบมืออ่ะ <laughs> ไม่ ไม่ได้บอกให้หนูตบบอกให้หนูกดปุ่มปรบมือที่มันจะมีอยู่ใน ในซูมอ่ะลูกเออ ที่เราชอบกดกันเออนั่นแหละค่ะขอบคุณค่ะถ้าใครเสร็จแล้วปรบมือให้หน่อยกดปรบมือที่อยู่ในซูมมาค่ะลูกโอเคขอบคุณค่ะต่อไปข้อสี่วันพุธ ขายส้มโอได้กี่ผลเราดูช่องของวันพุธเลยนะคะวันพุธขายส้มโอได้กี่ผลเนี่ย วันพุธขายส้มโอได้กี่ผลคะ ยี่สิบผลเก่งมากขอบคุณค่ะลูก นักเรียนก็เขียนลงไปเลยนะยี่สิบผลอ่าเลขใครนะ เหมือนคุณครูเลย ใครเสร็จแล้วก็ทำตบมือให้หน่อยในไลน์เอ่อในซูมเหมือนเดิมนะคะคุณครูจะได้รู้ เออมีคนเสร็จแล้วมีคนเสร็จแล้วนะ โอเคขอบคุณค่ะต่อไป ข้อห้า วันที่ขายส้มโอได้มากเป็นอันดับสองขายได้กี่ผลอ่ะ เขาถามว่าที่ขายส้มโอได้มากเป็นอันดับสองอันดับหนึ่งคือวันอังคารใช่ไหมเพราะว่าขายได้สี่สิบผล แล้ววันไหนที่ขายได้เป็นอันดับสองคะ วันไหนที่ขายได้เป็นอันดับสองดูของตัวเอง อ่าเดี๋ยวคุณครูจะเปิดให้นักเรียนเปิดไมค์ตอบนะว่าวันอะไร วันอะไรคะลูกที่ขายเป็นอันดับสอง
วันศุกร์ วันศุกร์ครับ
วันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์ถูกต้องขอบคุณค่
วันศุกร์
วันศุกร์
ะ โอเค เราเขียนวันศุกร์ลงไปได้เออไม่ได้เขียนวันศุกร์นะ วันศุกร์ถูกต้องแต่วันศุกร์ขายได้กี่ผลคะลูกเขาถามว่ากี่ผล กี่ผล สามสิบ ผลใช่ไหม อ่าเขียนลงไปเลยเก่งมาก อ่าต่อไปข้อที่ข้อที่หกนะคะ เขาถามนักเรียนว่าส้มโอที่ขายในวันอังคารและวันศุกร์ รวมกันได้กี่ผลอ่า วันอังคารกับวันศุกร์รวมกันได้กี่ผลเราเอาวันอังคารกับวันศุกร์มาทำไมกันคะ มาบวกหรือลบ เอามาบวกหรือลบ เอามาบวกนะคะ วันอังคารกับวันศุกร์ วันอังคารเนี่ยสี่สิบผลแล้ววันวันศุกร์ใช่ไหมวันศุกร์ วันศุกร์สามสิบผลบวกกันได้เท่าไหร่ บวกกันได้เท่าไหร่ใครจะตอบเปิดไมค์ได้เลยใครจะตอบเปิดไมค์ได้เลย
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบครับ
คนค่ะ
เจ็ด สิบ
สิบ
เจ็ด
สิบ
ผลนะลูกนะเจ็ดสิบผลนะลูกนะวันอังคารบวกกับวันศุกร์เขาขายได้เจ็ดสิบผลนะ
สิบ
เขียนลงไปเลยเพราะว่าอังคารสี่สิบวันศุกร์สามสิบ อ่าศูนย์บวกกันได้ศูนย์สี่บวกกับสามก็เป็นเจ็ด ก็เป็นเจ็ดสิบผลนะคะ ใครเขียนเสร็จแล้วกดปรบมือให้ด้วยกดปรบมือให้ด้วย จะได้ไปข้อต่อไปได้เพราะว่ามันจะอยู่หน้าต่อไปมันจะอยู่สไลด์ต่อไปนะคะ อ่ะมีคนเสร็จแล้วนะต่อไปข้อที่ข้อที่เจ็ดนะคะข้อที่เจ็ดของเราอ่ะคุณครูแบ่งมาหน้านี้นะคะเดี๋ยวเอ่อจำนวนส้มโอแต่ละผลหนูดูใน แบบฝึกหัดของหนูนะลูกนะคุณครูไม่ได้ขึ้นนี้นะข้อเจ็ดวันจันทร์ขายส้มโอได้มากกว่าวันเสาร์กี่ผลอ่ะ เขาถามวันจันทร์ขายได้มากกว่าวันเสาร์กี่ผลอ่ะกลับไปดูซิ วันจันทร์ขายได้มากกว่าวันเสาร์กี่ผลนะลูก วันจันทร์อ่าขายได้ยี่สิบห้าแต่วันเสาร์ขายได้สิบต้องเอาต้องเอามาบวกกันหรือมาลบกัน ต้องเอามาบวกกันหรือมาลบกันคะ ใครรู้คำตอบข้อนี้ ใครรู้คำตอบข้อนี้แล้วว่าวันจันทร์เนี่ยเขาขายส้มโอได้มากกว่าวันเสาร์กี่ผล อ่าเดี๋ยวจะให้เปิดไมค์นะคะอ่าเปิดไมค์เลย ได้กี่ผลคะ
สิบผล
สิบ ห้าคน
ผลครับ
สิบห้า
อ่าขอบคุณค่ะลูก มีทั้งคุณครูได้ยินทั้งตอบถูกและตอบผิดไม่เป็นไร เราไปดูสิว่าเขาขายได้กี่ผล เขาขายได้ สิบห้าผล นะเพราะว่าวันจันทร์ได้ขายได้ยี่สิบห้าแต่วันเสาร์ขายได้สิบเออต้องเอามาบวกเออเอามาลบกันนะคะ ก็ได้สิบห้าผล วันจันทร์ขายได้มากกว่าวันเสาร์สิบห้าผลต่อไปข้อแปด วันพฤหัสบดี ขายส้มโอได้น้อยกว่าวันอังคารกี่ผล อ่าวันพฤหัส ขายได้น้อยกว่าวันอังคารกี่ผลเราไปดูวันอังคารอ่าพฤหัสกับวันอังคาร พฤหัสขายได้น้อยกว่าวัน วันอังคารกี่ผล ใครรู้แล้วชูนิ้วขึ้นมา ใครรู้ชูนิ้วขึ้นมา อังคารเนี่ย เอ่อพฤหัสขายได้น้อยกว่าวันอังคารกี่ผล ขายได้น้อยกว่าเราทำยังไงคะเราก็เอาสี่สิบผลของวันอังคารลบกับ ลบกับ ยี่สิบห้าผลใช่ไหมได้เท่าไหร่ลูก สี่สิบลบยี่สิบห้าได้เท่าไหร่ ชูนิ้วขึ้นมา สี่สิบลบยี่สิบห้าได้ สิบห้าผลนะคะ อ่าข้อแปดได้สิบห้าผลนะลูกนะ ต่อไปข้อที่เก้าต่อไปข้อที่เก้า วันที่ขายส้มโอได้มากที่สุด ขายได้มากกว่าวันที่ขายส้มโอได้น้อยที่สุดกี่ผล เออ ง่ายๆเลยคือเขาถามว่าวันที่มากที่สุดคือวันอังคารวันที่น้อยที่สุดคือวันเสาร์แล้ววันอังคารเนี่ยเขาขายได้มากกว่าวันเสาร์กี่ผลลูกนับซิข้อนี้นับนับดูในแผนภาพของเราอะลูก ใครใครรู้คำตอบแล้วยกมือให้ดูหน่อย ใครรู้คำตอบอ่ะเปิดไมค์ตอบได้เลยว่ามีกี่ผลลูกเขามากกว่ากี่ผลคะ
สามสิบผลครับ
สามสิบผลถูกต้องขอบคุณค่ะเขียนลงไปเลยเพื่อนๆเพื่อนๆเขียนลงไปได้เลยสามสิบผล
สามสิบ สามสิบ
อ่าต่อไป เรามาถึงข้อสุดท้ายแล้ว รวมแล้วในหนึ่งสัปดาห์ ขายส้มโอได้กี่ผล อ่า รวมแล้วในหนึ่งสัปดาห์ก็คือเจ็ดวันตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์รวมทั้งหมดเลยเนี่ยขายได้กี่ผล ให้เวลาหนึ่งนาที เด็กๆบวกเลยค่ะแล้วคุณครูจะถามนะคะ ว่าทั้งหมดหนึ่งอาทิตย์เขาขายได้กี่ผลนะคะ อ่าบวกเลยตอนนี้บวกเลยยังไม่ต้องยกมือให้เวลาหนึ่งนาทีเดี๋ยวรอเพื่อนๆด้วย อ่าบวกเลยค่ะ มีใครได้คำตอบบ้างหรือยัง ตั้งแต่วันอาทิตย์บวก อาทิตย์ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เจ็ดวันได้กี่ผลแล้วเรามาตอบพร้อมกันนะจ๊ะ ไหนตอบได้เลยเปิดไมค์ตอบซิบวกกันได้กี่ผลลูก
หนึ่งร้อยหกสิบห้า
หนึ่งร้อยหกสิบห้า
ครับ ห้าครับ
หนึ่งร้อยสิบห้าครับ
หนึ่งร้อยหกสิบห้าครับ
หนึ่งร้อย หกสิบห้าผลเป็นคำตอบที่ เป็นคำตอบที่ เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะคะ เขียนลงไปเลยเด็กๆตอบลงไปเลยค่ะลูก ตั้งแต่อาทิตย์ถึงเสาร์เนี่ยที่เขาขายหนึ่งสัปดาห์ ทั้งหมดเลยหนึ่งร้อยหกสิบห้าผลนะคะ โอเค เขียนเสร็จหรือยังเอ่ยเขียนเสร็จแล้วหรือยัง เขียนเสร็จแล้วหรือยังลูกใครเขียนเสร็จแล้ว ปรบมือให้หน่อยในในนั่นอะในซูมอะในซูมอะ ที่นักเรียนชอบกดที่เป็น reaction ปรบมือเนี่ยเออกดปรบมือให้หน่อย โอเคค่ะขอบคุณค่ะทุกคนต่อไปนะคะ เราทำแบบฝึกหัดอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะอ่ะเก็บพับเก็บไว้แล้วเอาสมุดขึ้นมา เตรียมสมุดมาเลยสมุดเนี้ยเอาสมุดเล่มไหนก็ได้ของนักเรียนที่มีอยู่ที่บ้านนะคะเตรียมมาแล้วนะใครที่ยังไม่เตรียมหนูไปหยิบมาเลยนะคะ อ่าใครที่ยังไม่เตรียมหนูไปหยิบมาเลยนะลูกนะ อ่าเราฟังวันนี้คุณครูจะมีอ่าบทหนึ่งบทกลบทหนึ่งมาให้เราทำความรู้จักกัน คุณครูคิดว่านักเรียนอาจจะเคยได้ยินแล้วแหละ แต่ว่าวันนี้จะให้เราเนี่ยมาฝึกท่องกันอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะได้เป็นคะแนนเก็บในการท่องของเทอมนี้นะคะลูกเพราะว่าเทอมที่แล้วเราท่องอะไรไปนะท่องบทอาขยานอะ เด็กน้อยใช่ไหมเด็กเออเด็กน้อยเออจำได้ไหมแต่เทอมสองเราจะท่องอะไรรู้ไหม อ่ายี่สิบม้วนยี่สิบม้วน อ่าคำที่ใช้ยี่สิบม้วนอ่ะเออเราไปดูกันเดี๋ยวจะให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอที่เขาพานักเรียนท่องยี่สิบม้วนจำจงดีนะคะอ่ะสักครู่หนึ่ง ครูยังไม่ได้เปิดเสียงให้หนู ตั้งใจฟังนะคะ
ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงใหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง ยี่สิบม้วนจำจงดี ยี่สิบ
อันนี้คือคำที่ใช
ม้วน้จำจงดี
ยี่สิบม้วนนะคะก็คือใช้สระไอไม้ม้วนนะคะ
กาบยานีสิบเอ็ด ผู้ใหญ่หา
เวลาที่เขาท่องเนี่ยเขาท่องยังไงรู้ไหมก็คืออ่านอ่านเป็นร้อยแก้วปกติของนักเรียนเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังว่าเขาอ่านยังไงนะคะ อ่าสักครู่นะคะ เออนี่ ฟังนะฟังนะวุฒิกรอย่าเล่นกล้องค่ะ อ่าโอเค ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้ของคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัวหูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยงยี่สิบม้วนจำจงดีอ่ายี่สิบม้วนนี้ก็คือว่า เป็นคำที่ใช้อ่าสระไอไม้ม้วนถ้านอกเหนือจากนั้นแล้วอ่ะ เป็นคำอื่นอ่ะจะใช้สระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วนจะมีเพียงยี่สิบคำนี้เท่านั้นนะคะ อ่ะเด็กๆลองอ่านพร้อมกันอยู่บ้านของนักเรียนนะเพราะว่าคุณครูไม่สามารถเปิดไมค์ให้ทุกคนพร้อมกันได้ไม่อย่างนั้นคือไม่พร้อมกันเลยไม่รู้จะฟังใครใช่ไหมคะอ่ะเรามาอ่านพร้อมกันกับครูเมย์อีกหนึ่งรอบนะคะหนึ่งสองสาม ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจ เอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใส และปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ต่างเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัว มาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง ยี่สิบม้วนจำจงดี มีเพียงยี่สิบคำนี้เท่านั้นที่ใช้สระไอไม้ม้วนอ่ะทีนี้ นักเรียนเปิดสมุดมา หน้าที่หนึ่งเนี้ยถ้าเป็นหน้าที่หนึ่งแบบเนี้ยเด็กๆเปิดข้ามมาหน้าที่สองเลยนะหน้าที่หนึ่งเราจะไม่ใช้เปิดมาหน้าที่สองเลยแล้วนักเรียนเขียนวันที่คือวันนี้ให้เรียบร้อยแล้วก็คุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยเขียนยี่สิบม้วนลงไปในสมุดของนักเรียนนะคะ ให้ว่องให้ไวเลย เตรียมสมุดมาแล้วใช่ไหม เขียนวันที่ก่อนเลยอันดับแรกวันพุธที่สามพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เขียนตัวย่อนะเหมือนที่คุณครูขึ้นจอนะ อันดับแรกเขียนวันที่ ใครเขียนวันที่เสร็จแล้ว ส่งสติกเกอร์ปรบมือบอกคุณครูนะเขียนวันที่เสร็จแล้วก็ตามด้วยยี่สิบ ยี่สิบไม้มวนแล้วก็ขีดเส้นใต้สองเส้นเหมือนคุณครูเลยที่เขียนอยู่บนหน้าจอ ใครเขียนถึงยี่สิบม้วนยี่สิบไม้ม้วนตรงกลางแล้วแล้วขีดเส้นใต้สองเส้นให้คุณครูด้วยนะคะ อ่าแล้วทีนี้ ขออนุญาตปิดแชร์สักครู่หนึ่งนะคะ นักเรียนเขียนวันที่เสร็จแล้วหรือยังใครเขียนแล้วโอเคให้หน่อย ใครเขียนวันที่เสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคให้หน่อยขอบคุณค่ะแป๊บหนึ่งนะคนที่ยังไม่เสร็จแป๊บหนึ่งนะคะฟังแป๊บหนึ่งนะแล้วทีนี้เมื่อนักเรียนเขียนวันที่เสร็จแล้วในสมุดของหนูเนี่ยเสร็จแล้วใช่ไหมตรงกลางก็คือเขียนยี่สิบม้วนยี่สิบไม้ม้วนแล้วค่อยมาเขียนอ่ายี่สิบม้วน อ่าบทที่คุณครูจะเอาไว้ให้เราท่องในสมุดนะคะทีนี้เนื่องจากเดี๋ยวเวลาจะหมดแล้วเดี๋ยวคุณการบ้านวันนี้ก็คือให้คัดยี่สิบไม้ม้วนนี้ลงในสมุดให้เรียบร้อยเดี๋ยวคุณครูจะแนบสิ่งที่นักเรียนจะต้องคัดยี่สิบม้วนเนี่ยลงไปในไลน์กลุ่มให้นะคะรับทราบนะคะโอเคนะรับทราบนะคะโอเค เดี๋ยวนักเรียนคัดเสร็จเมื่อไหร่พรุ่งนี้คุณครูจะแจ้งให้ทราบว่านักเรียนจะต้องทำยังไงต่อไปนะคะแต่วันนี้การบ้านของเราก็คืออะไรคัดยี่สิบไม้ม้วนนี้ลงในสมุดเดี๋ยวคุณครูส่งส่งให้ตัวอย่างให้นะคะโอเครับทราบทุกคนนะโอเคเดี๋ยวจะปล่อยให้นักเรียนไปเตรียมตัววิชาอื่นวิชาต่อไปนะคะเจอกันพรุ่งนี้นะคะสามทับหกนะลูกนะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะบ๊ายบายตั้งใจเรียนค่ะลูกคุณครูออกแล้ว